รวมกับหนี้ก็สองแสนนะครับถ้าเราไปเกาหลีได้น่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นโควิดมามีกำไรหนึ่งล้านเก้าแสนสวัสดีครับผมชื่อนิกกี้นะครับก่อนหน้านี้เคยทำงานประจำมาก่อนนะครับทำตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตกงานไม่มีรายได้นะครับแล้วก็กลับไปอยู่กับแม่ขายส้มตำแล้วก็ตอนนั้นเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเกาหลีรายได้ดีนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็อยากไปทำเพื่อว่าอายุก็เยอะแล้วอยากมาสร้างเนื้อสร้างตัวก็คุยกับแม่ว่าแม่ก็ไม่มีทุนแม่ก็ไปกู้หนี้มานะครับแล้วก็ขายที่ด้วยรวมกับหนี้ก็สองแสนนะครับผมก็ได้ไปเรียนนะครับภาษาเกาหลีถ้าเราไปเกาหลีได้น่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคืออย่างนี้นะตั้งวางแผนไว้แล้วโควิดมาคือปิดประเทศด้วยนะครับซวยมากในตอนนั้นนะครับคราวนี้ก็ไม่ได้บินนะครับก็ต้องรอเป็นปีๆทางโรงเรียนเขาแจ้งมาตอนนั้นก็ท้อแท้นะครับแล้วก็สิ้นหวังนะครับเป็นหนี้ก้อนโตขนาดนี้เราจะไปทำงานในประเทศไทยได้เงินเดือน เก้าพัน เพราะเราไม่ได้มีวุฒิการศึกษาที่สูงคิดว่าไม่หมดแน่ๆครับหนี้กว่าจะหมดคงแบบสิบห้าปียี่สิบปีแบบนี้นะครับช่วงที่ผมได้